สวัสดีครับนะฮะวันนี้นะครับผมเอาดวงเจ้าสัวมาให้ดูนะ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าบางคนเนี่ย ทำอะไรก็สำเร็จง่าย นะฮะบางคนเนี่ยทำอะไรก็ยากกว่าจะได้มานะฮะเลือดตาแทบกระเด็นนะฮะ ฉะนั้น อันนี้คือเป็นตำแหน่งดวงดาวนะฮะของดวงชะตามหาเศรษฐีนะครับ นี่ก็ปิดวันเดือนปีเกิดไว้นะฮะแต่เอาตำแหน่งดวงดาวในขณะที่เขาเกิดเนี่ยนะฮะมาให้ดู จากตำแหน่งดวงดาวเนี่ยนะครับ จะเห็นดาวเรียงกันตั้งแต่ราศีมีนมาถึงราศีสิงห์ เขาเรียกดวงพระจันทร์ครึ่งซีก ก็เป็นดวงชะตาที่มีดาวเรียงร้อยกันนะครับ นะหกราศีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ซึ่งดาวจะกอดรัดนะฮะเรียงกันเวลาดวงตกจะไม่ตกมากทำให้เหมือนกับเกราะแบบมีพลังนะฮะ ดวงนี้เนี่ยนะครับมีดาว สลับเรือนกันหรือแลกบ้านกันอยู่ทั้งหกเรือนคือเรือนที่หนึ่งเรือนที่สองเรือนที่สาม เรือนที่เจ็ดเรือนที่เก้าเรือนที่สิบเอ็ด นะฮะ แลกกันบ้านกันอยู่นะฮะเขาเรียกดวงธนโยคหรือธนโชคเป็นโชคดวงโชคเศรษฐีเป็นโยกเกณฑ์ของเศรษฐี นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดวงนี้ก็ต้องทายว่าร่ำรวยแน่นอนนะครับ ฉะนั้น การที่เราเกิดตำแหน่งดวงดาวที่ดีเนี่ยนะฮะ ก็มีชัยไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะเวลาเกิดในตำแหน่งดวงดาวที่ดีมันจะดึงพลังงานดีๆดึงโอกาสดีๆดึงสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นะครับในช่วงหนึ่ง ฉะนั้นแล้วเนี่ย บางคนเนี่ย ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จง่ายมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาด ในขณะที่อีกหลายคนต้องต่อสู้นะครับ กับอุปสรรคซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ จริงๆเนี่ยมันเป็นพลังของดวงดาวและจักระในตัวเราคือพลังงานของดวงดาวเนี่ยมันจะเชื่อมกับจักระในร่างกายจักระในแต่ละสายวิชามันก็มีแตกต่างกันไปนะนะแต่จักระที่นิยมคือมีทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งเจ็ดจุด นะครับ เราสามารถปลดบล็อกเพื่อสร้างชีวิตใหม่ได้นะฮะถ้าเราเข้าใจพลังงานดวงดาวและจักระนะครับ ซึ่ง สิ่งนี้นะครับไม่ได้พูดขึ้นมาเอง แต่พูดจากตำราโบราณที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์ในการ ปรับดวงชะตา นะครับ ฉะนั้นผมก็เลยมีข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในคอร์สออนไลน์นี้นะฮะที่จะมาบอกท่านเป็นคอร์สทิ้งทวนเป็นชุดความรู้ทิ้งทวน นะครับ มาอยู่ใน คอร์สนี้นะครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สปลดบล็อกโชคชะตา นะครับ คุณจะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากคอร์สนี้คุณจะได้ปลดบล็อกจักระและคุณธารินีซึ่งเป็นพลังงานที่หลับไหลในตัวคุณนะครับเพื่อเสริมพลังชีวิตที่ซ่อนอยู่ให้ดึงดูดโชคลาภความมั่งคั่งและความสำเร็จในทุกด้าน สองเป็นการปรับสมดุลดวงดาวในดวงชะตา คุณจะได้รู้เคล็ดลับโบราณเพื่อเสริมดวงดาวที่อ่อนกำลังและขจัดอุปสรรคจากพระเสาร์จากพระราหูหรือดาวคู่ดาวที่เป็นศัตรูกับดวงชะตา เป็นศาสตร์ศาสตร์แห่งการบูชาโชคลาภพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆนะฮะเพื่อช่วยเปิดทางโชคลาภให้ไหลเข้ามาไม่หยุดนะสี่ความลับจากเศรษฐีฤาษีโบราณนะฮะเพื่อความมั่งคงมั่งคั่งนะครับรวมถึงเคล็ดลับการลงทุนการใช้ชีวิตการเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลเพื่อผลลัพธ์ที่เกินฝัน อันนี้ต้องบอกว่า คอร์สนี้ทำไมถึงพิเศษกว่าใครๆต้องว่าเป็นคอร์สที่รวบรวม เจ็ดตำราโบราณที่มีมากว่า สองถึงสาม พันปีบางตำรา สี่พัน ปีที่ผมศึกษามาผมจดผมเขียนผมศึกษามามานะฮะ จำนวนยาวนานตั้งแต่อายุสิบสองเพราะนั้นเป็นคอร์สทิ้งทวนเซตความรู้นี้จะมอบให้กับท่านนะที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือพร้อมเอาไปใช้ เครื่องมือนี้คอร์สนี้เนี่ยนะครับเป็นเหมือนเครื่องมือเป็นเหมือนสว่าน ที่ท่านต้องเอาไปแล้วก็ไปฝึก นะฮะพอฝึกแล้วเนี่ยก็จะเจาะสว่านได้เก่งขึ้นนะฮะเพราะนั้น คอร์สนี้เนี่ยนะครับ ก็เหมือนคุณจะมีเครื่องมือติดตัว เอาไว้ทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะฮะเพราะนั้น เนื้อหาที่ถ่ายทอดเนี่ยจะถ่ายทอดจากตำราแท้ระดับโลกนะฮะเนื้อหาที่คุณจะได้เรียนก็คือเป็นสิ่งที่ผู้คนเนี่ยไม่สามารถหาได้ง่ายนะฮะคุณจะได้สัมผัสพลังจากศาสตร์ที่ถูกเก็บรักษามาเพื่อผู้กล้าที่จะเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่แค่คอร์สแต่คือเส้นทางชีวิตใหม่คุณจะได้ประสบการณ์ที่เชื่อมโยงทั้งจิตใจร่างกายและพลังงานจักรวาลเพื่อปลดบล็อกความมั่นคงนะครับและโชคลาภในตัวคุณ นะฮะ คอร์สนี้นะครับต้องบอกว่า เป็นไม่ใช่แค่ความเชื่อนะนะฮะเป็นตำราของพระฤาษีนะฮะโบราณที่เขาได้แนะนำกษัตริย์แนะนำบุคคลต่างๆในยุคสมัยนั้นฤาษีแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นแบบแค่นักบวชนะเขาเก่งทั้งเศรษฐศาสตร์เก่งทั้งดวงดาวนะเก่งหลายอย่างเหมือนพระอัญญาโกณฑัญญะ นะฮะซึ่งเป็นอาจารย์ของพระพุทธเจ้านะครับ นะใครบางคนเนี่ยนะครับที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยนะฮะ ก็เหมาะเรียนคอร์สนี้มากนะครับ จากเหนื่อยยากลำบากสู่ความมั่นคงขึ้นกว่าเก่าดีกว่าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ผู้ที่สนใจ ชอบวิชาโหราศาสตร์อยู่แล้วชอบศาสตร์เกี่ยวกับพลังแห่งชีวิตจิตวิญญาณนะฮะจักระอะไรแบบนี้ผู้ที่กำลังเผชิญกับอุปสรรคทางการเงินการงานโชคลาภผู้ที่มีทรัพย์สินเยอะร่ำรวยแล้วแต่ ลากดวงชะตามันเก็บไว้ไม่ได้วันหนึ่งมันก็ต้องหมด ก็มีนะครับบางคนมีเป็นพันล้านแต่ลากชะตาบอก มันไม่ดีวันหนึ่งมันก็ต้องหมด เพราะผมเคยเจอมาก่อนจะบอกเนี่ยจริงๆก็มีของแถมเนี่ยก็มีคอร์สจักระเสริมให้แต่ว่า คอร์สนี้เนี่ยใครที่มาเจอคอร์สนี้คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะนะฮะคงเป็นแฟนคลับผมระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็คอร์สนี้ผมจะเอาความรู้ทุกอย่างนะฮะที่เกี่ยวกับศาสตร์แห่งการแก้ไขดวงชะตามาบอกคุณให้คุณไปทำเอง มีเนื้อหาเยอะมากนะครับเป็นพันๆสไลด์นะเอาง่ายๆก็คือผมจะสรุปกันกองเอาเฉพาะที่สำคัญมานะฮะเนื้อหาไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ชั่วโมงขึ้นไป นะครับ ซึ่งคุณจะได้ดื่มด่ำพลังแห่งคัมภีร์ฤาษีนะฮะคุณจะได้เรียนรู้วิชาลับที่รวบรวมจากเจ็ดตำราโบราณที่ถ่ายทอดผ่านฤาษีและกูรูผู้หยั่งรู้ดวงดาว ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งโชคลาภความมั่งคั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตำราจากนะไม่ว่าจะเป็นฤาษีพลาฤทธิ์อย่างเงี้ยนะครับการปลดปล่อยพลังของพระจันทร์นะเพื่อเสริมโชคลาภฤาษีนารถอย่างเงี้ยสู่การบูชาพระศิวะเพื่อขจัดอุปสรรคทางการเงินอย่างเงี้ยนะฮะศาสตร์แห่งดวงดาวเพื่อปลดบล็อกโชคลาภนะฮะ อะไรแบบเนี้ยตำตำรากุณฑาลินีและจักกะศาสตร์ลับในการปลุกพลังชีวิตในตัวคุณที่ปลดบล็อกชีวิตคุณในทุกด้านเป็นพลังงานที่หลับไหลในตัวคุณ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือตัวคุณนะครับ ฉะนั้น คอร์สนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยเคล็ดลับจากคัมภีร์อัฏฐศาสตร์อย่างเงี้ยเพื่อบริหารทรัพย์สินนะจะมีพวกพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมโชคลาภเนี่ยเพื่อเปิดพลังจักรวาลนะฮะ ก็จะมีพวกถอดรหัสพลังดวงดาวใช้พลังจากพระราหูพระเสาร์และดาวอื่นเพื่อกำจัดอุปสรรคในชีวิต ปลุกพลังจักกะอุณทาลินีเปิดประตูแห่งความสำเร็จและโชคลาภก็คือมีหลากหลายแขนงนะเป็นตำราโบราณ ก็จะมีการเชื่อมโยงความเชื่อและวิทยาศาสตร์ให้ดูนะฮะผสานจากพลังจักกะโหราศาสตร์จิตวิทยาสมัยใหม่เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะครับ นะเป็นเคล็ดลับที่ใช้ได้จริงไปเลยนะฮะเพื่อเสริมสมัครวันนี้ก็จะเปิดประตูสู่จักรวาลแห่งความมั่งคั่งในตัวคุณนะครับนะเรียนรู้จากฤาษีผู้หยั่งรู้ดวงดาวเพื่อพลิกชีวิตคุณให้เต็มไปด้วยโชคลาภและความสำเร็จนะอย่ารอช้าท่านั้นร้อยท่านแรกนะครับจะได้ราคาพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถม อีบุ๊กเล่มนี้นะครับให้ด้วยนะครับ อันนี้คือพระโพธิสัตว์และพระอรหันต์สี่สิบเก้าพระองค์นะครับก็จะแถมให้นะฮะเป็นวอลเปเปอร์มือถือด้วยแล้วก็เป็นไฟล์ นะส่วนอันนี้ก็เป็นคอร์สเรียนจากวิดีโอนะครับ นะก็จะมี อ่าพอเรียนเสร็จเนี่ยก็จะมีแบบเป็นเอกสารให้เป็นคู่มือ